มีคนส่งรูปมามึงไปนัวหญิงใส่ชุดสุด JK อ่ะถ้าโกหกกว่ามึงสุดนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีพี่เปาด้วยใช่ไหมมีพี่เปา
ไปโบย ไปโบยไอ้แจ็คเฉย
เป็นที่อะไรเซิร์ก
ไม่ได้เป็นไรเลย
เอ้ยบัดนี้วันนี้ไม่ได้พาไปซื้อนะ
แล้ววัน นี้ผมจะนี่
ฮะขึ้นมา
ไม่ขึ้นไม่ได้วันนี้ขึ้นไม่ได้
อะไร
วันนี้ผมก็จะอยู่กับเพื่อนนั่นแหละ ไหนอ่ะไม่เห็นลุงอ่ะ
ขึ้นมาดิ อะไร
วันนี้ผมเนี่ยลุงวันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนใช่ไหมล่ะผมก็อยากอยู่กับเพื่อนไงชายโสดอ่ะแต่ผมไปอ่ะโอ้โห
ไปไหน
มันไม่อยากอยู่กับผมเลยลุงดูข้อความดิอ่ะลุงดูข้อความดิอ่ะลุงดูข้อความดิอ่ะข้อความที่ส่งมาให้ โอ้โหไม่เคยมีใครอยู่กับผมเลยไม่มีเลย ดูดิ
คืออะไรวะอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไม่มีเลย นัวไงเพื่อนฝูงไม่เอาเลยโอ้โหมีเป็นคู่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 หมดทุกคน
ใช่เหรอ
โอ้โหและใส่เสื้อ
ดูดิ
JK ลุงพูดว่าอะไรใส่เสื้อ JK อยากคุยกับผู้หญิงให้เห็นดูเยี่ยจุกดูใส่ฮู้ดแข่งด้วย ดู
เออ
โอ้โห
เอาไงกับมันดีวะเซิร์กมึงว่า เอาไงเดี๋ยว
กฎมันก็คือกฎมันก็ต้องเป็นกฎหรือเปล่า
แล้วเอาไงอ่ะแล้วเอาไงมึงว่า
ถ้ากฎมันมีไว้แล้วแล้วมันแหก
เอาไงอ่ะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน คุยกับมันต้องคุยกับมันอะว่ามันเอาไง เอาได้ครับพูดลุงมันก็เหมือนลมปากอะในหัวมันอะก็คือลุงบอกว่าขอเรื่องเดียวก็คืออย่าใส่ชุดคุยไปคุยกับผู้หญิง
อืม
แต่มันก็ยังทำ
อืม
มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงกันนะเรื่องเนี้ย ผมก็เนี่ยผมก็ใส่ชุดนอกเนี่ย ไม่เคยอ่ะไม่เคยใส่จันทร์อังคารอ่ะไปแอคใครอ่ะ
อ่าก็จริงก็จริงก็จริง
โอ้
ไอ้เซิร์กใส่หน้ากาก23ใส่หน้ากาก23
เดี๋ยวนี้ ชุดนอกมันรวบเลยนะตำรวจ
ใส่หน้ากาก23
ได้บอกไว้ก่อนเผื่อโดนรวบ แต่มันก็เหนื่อยใจอะอยากอยู่กับเพื่อนอะ
เออมึงดูกูดิเฮียกูก็ไม่เห็นอะไรเลย
เออ มีแต่ลุงนี่แหละที่ผมมาอยู่กับลุงลุงก็พร้อมอยู่กับผมอะ
งั้นเราไปเคลียร์เรื่องนี้กันดีกว่าเซิร์ก
ถูก
เออหน้ากากนี้เหมาะมึง
ฮะ
ใส่ไปมาเดี๋ยว
ฉันยอมเป็นควาย ลุงลุง ลุง ลุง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 ตอนนี้คืออยู่กับเรื่องของคนอื่นวกมาผมได้ไงอ่ะวกมาผมได้ไงอ่ะงง
บอก บอกกับมึงดีอ่ะอันเนี้ยไอ้เหี้ย
ลุงลุง
อันนี้บอกจริงเซิร์กบอกจริงบอกจริง เฮ้ยแหลก
โอ้ยเลเยนนี่เปิดเท่าไหร่เนี่ย โคตรเดือด
เออ ไอจุกมานี่ดิไอจุกมึงลงมานี่ดิ
สวัสดีครับ
มานี่ดิไอเซิร์ฟมานี่ดิมีคนส่งรูปมามึงไปนัวหญิงใส่ชุดสูท JK อ่ะ
เอ้หนูครับเขามาถามหาครับเขามาถามหาไอ้แจ็คผมก็เลยบอกว่าไอ้นี่
อะไร
มาถามหาไอ้แจ็คครับ
พูดอีกทีนึงพูดอีกทีนึงให้พูดอีกทีนึง ถ้าโกหกความมึงสุดนะ
ใช่ครับ ไม่โกหกครับเขาถามหาครับเขามาถามหาครับ
แล้วก็มีพี่เปาด้วยใช่ไหมมีพี่เปา
ไปโบย ไปโบยไอ้แจ็คเฉย
มีพี่เปาด้วยใช่ไหม
อ้าว พี่เปาไม่รู้ครับผมไม่ได้อยู่กับพี่เปาครับ
มันมีข้อแก้ตัวเสมอเลยอะ เออกระซิบ ยังไงดีเซิร์ก
นะเอานะแต่มึงก็รู้ใช่ปะล่ะว่าเราเคยคุยกันรอบนึงแล้วนี่กับลุงอะ ว่าห้ามใส่ชุดผู้หญิงอะไรวะชุดสูทไปคุยกับผู้หญิงอะไรเงี้ยมึงทำทำไมอะ
เขามาถามหาเขามาถามหาคนอ่ะ
ไม่ได้ด่ามึงอย่ามาโกหกเขายืนอยู่เฉยๆกูเนี่ยแหละเป็นคนส่งรูปไปเองอะ
แล้วกูก็ขี่แล้วกู ก็ขี่รถหนี
เขายืนอยู่เฉยๆจูเขายืนอยู่เฉยๆมึงขับรถไปจิ้มเขา อย่าตอแหล
อืม
ก็เขามาถามหาก็บอกเขาไอ้นี่ไงก็บอกเขาว่าไม่ไอ้นี่ไงไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่แต่ใช่
หัวรถกิ๊กกัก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  กูถามไหมกูถามมึงไหมว่าจุก ทำอะไรวะเพื่อนกูแบบว่ากูก็อยากจะอยู่กับเพื่อนอยากเล่นกับเพื่อนอ่ะมึงเอากูไหม
อืม
ไม่มี
อ้าวกูก็บอกว่ากูก็บอกว่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูก็บอกเขามาถามหากูก็ไม่ได้
อ่ะแต่รอดูแหละรอดูก็มึงก็ให้กูยืนเป็นเสี่ยวแล้วมึงก็คุยกับสาวไง จะไม่ยากอะไร ถูกไหมอ่ะถูกไหมอ่ะแล้วมึงก็ใส่เสื้อโปลีกหลาเลย ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหมอะไรผมหล่อไหมครับผมหล่อไหม
อะไรพูดตอนไหนผมหล่อยังไม่พูดเลย
มึงก็ไม่พูดเลย
ไม่เคยพูดเลยคำหล่อเนี่ย
มึงขอเบอร์เขาด้วยไอ้เหี้ย
มาอีกแล้ว ไม่ขอเลยไม่ขอเลยไม่มีคำว่าขอด้วยไม่มีเลยคำนี้
มีคำแก้ตัวตลอดมีคำแก้
ไม่พูดแล้วแต่ไม่เคยแก้ตัวพูดความจริง
เดี๋ยวไอ้มาดีมาดีกว่า เดี๋ยวเอาไอ้มาดีมาดีกว่าไอ้มาดี
เอามาเลย เอามาเลย
ลุงเรียกอะไรครับ
เดี๋ยวไอ้เหี้ย เดี๋ยวไอ้เจสมึงเห็นไอ้แจ็คป่ะ
โอ้ยเรื่องสวยจัด
มึงเห็นไอ้แจ็คป่ะ
เห็นเพื่อนอยู่ข้างบนไง
เออ แต่มันบอกว่าไอ้แจ็คให้ไปของกูยังไม่เห็นไอ้แจ็คเลยกูยังไม่เห็นไอ้แจ็คเลย
เออเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
ในรูปยังไม่มีเลยแต่มันอยู่คนเดียว
เออถอยแล้วไปเอากาแฟเอากาแฟกับไอ้นี่มาดิ
อย่าโบยเพื่อนมัวซวย
สเปรย์สเปรย์
ใช่ครับได้
ไอ้สัตว์
อ่ะยังไงยังไง อันนี้คือแม่งไม่มีใครสับแม่งไม่มีใครสนใจคำพูดกูเลยเนาะเซิร์กกับแบบเนี้ย
เออถูกจริงมันอันนี้มันถูกเลยเพราะว่าเราอ่ะเคยบ้านแตกกันแล้วรอบนึง
จริงครับ ว่าผมไม่ได้ครับว่าผมมาไม่ได้ขอเบอร์ไม่รู้นี่เขามาถามหาคนผมก็เลยไปคุยกับเขาแต่ผมไม่ได้แบบตรงออกตรงจีบผมก็ถามว่าคนนั้นคนนี้อะผมรู้จักคนนี้ผมไม่นี่ผมเป็นคนนั้นผมเป็นคนนี้
นี่เสียงจริงจังนี้เลยปะแต่ไม่ใช่เลยนะอันนี้กระดาจัดเลยนะตอนที่กูไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไม่ใช่เลยนะไม่ใช่เสียงโทนนี้เลยนะ จูงทำอะไรมันก็พูดไปเลยแม่นาทีกู
เอาแม่งอาวุธหายไหมไอสัตว์เอาปะ
หรือว่าผมก็พูดความจริงแล้วลุงแล้วแต่ลุงครับผมไม่รู้จะพูดไงแล้วเพราะผมพูดไปก็นั่นแหละเหมือนเดิม
กาแฟดิ
ผมก็โดนใส่ไข่เหมือนเดิม
เอาไปให้แล้วครับลุงเอาให้แล้วครับ
อาจจะหาว่ากูใส่ความอีก
เออมึงใส่ความไอ้สัตว์มึงใส่ไข่กูไอ้เหี้ย ไปขอเบอร์เขาเลยไอ้สัตว์บอกกูไปขอเบอร์เขาเฉย
กูรับไม่ได้ไงกูอาจจะไม่รู้แต่กูขับออกมาก่อนเพราะว่ามึงมันในนี่เกินนี่อย่าทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงอ่ะ
มึงขับมาพร้อมกูไอ้สัตว์
กูขับออกไปก่อนรอบนึงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแล้วมึงอยู่กับกูเลยตรงนั้นน่ะ
เราดีกว่าเซิร์กแยกวงดีกว่าเฮียไปเฮ้ยตัดไป ไปวะ แยกวงดีกว่าอยู่กับสองคนนี้แหละไอ้เฮียไป
หมดแล้วไอ้เหี้ย คำว่าเพื่อนว่าฝูงหมดแล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่หญิงเข้ามาก็หมดแล้วมาลายสิ้นแล้ว
เออ ไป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  ไอ้เฮียเราอยู่สองคนไป เรารักกันสองคนนี่แหละไอ้เฮีย
เออไป
มีแต่มึงนี่แหละไอ้เฮีย
ยกดีๆนะเว้ย สาวเรารู้อยู่ว่าสาวเมืองวัดมันแจ่มมากแต่มันไม่ต้องเป็นทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงหรอก
เซิร์กไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไป เฮียรู้อยู่แล้วว่าสาวเมืองวัดมันแจ่ม รู้อยู่
อืม ทำสันดานเหมือนเดิมไอ้เฮีย
แต่มันไม่ ดีๆนะจบดีดีเว้ย
เราต้องลงมือกันเองแล้วไอ้เซิร์กมึงรู้จักใครบ้างปะ
รู้จักอะไร รู้จักใครอะไร
คนที่พวกมันคุยอ่ะ
มันไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันผูกพันธะใครบ้างแต่
เอาพี่เปาก่อนเลยเดี๋ยวกูไปจิ้มเดี๋ยวกูไปจิ้มอะไรไอ้เนี่ยอะไรของเขาวะ
มันตอบไปเรื่อย
หลานที่อะไรของเขาอะไปะเราไปจิ้มกัน
ฮาฮาฮาอ๋อฮาเลมเหรอมันอยู่ฮาเลมเหรอได้อยู่
เออ
เราต้องทำเองไม่ได้ต้องให้เขาจัดการแล้วเราเป็นโขนลุงต้องเป็นโขนสั่งเขา
ไอ้บิลลี่ไงไอ้บิลลี่ไง อ๋อไปส่งไปโหสั่งพี่เปาอะเหรอ
เออไอพี่เปาทำอ่ะบีบเขาอ่ะ
พอยมันเท่าไหร่
ที่ลุงทำแต่ก่อนอ่ะ
เปลี่ยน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 หน้าหน่อยครับ
ครับ
เปลี่ยนหน้าหน่อยครับ
พอยมันเท่าไหร่
เลขอะไรเลข
กระเป๋า 1001ครับลุง